อืมบ่าวไทโส้สวัสดีครับ เราออครับเราออคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี ครับผมพอดีเอาปลานี่ใช่เอาปลาไปเฮ็ดเนื้อกบนะครับผม แต่ผมน่าเชื่อครับว่า ปลามันหลบอยู่ใต้โขดหินอีกทีนะเต็มนะครับผม เต็มคาราเบลอีกทีนะเก่งจะหลุดครับ เอาเข้าไป เอาให้ที่ชมชม โอ้ยลืมนั่นแหละครับอะไรเนี่ย เดี๋ยวพวกนี้ โอ้ย เออ อยู่ใต้โขดหินเนี่ยมันน้ำมันหมดแล้วมันลบอยู่ใต้โขดหิน ปลาลึกไหล ไหลคักไหลแน่ ตามน้ำเลย อืม โอ้น้ำหอนใช่ปะ เทียบเนี่ยปลาดุกปลาคอปลาเข็งเต็มงาม บายเบาเย็นๆน้ำใต้ดิน ไปเฮ็ดเงี้ยต้มกบเนี่ยว่ามันได้หลาย ก็ ลุมปลา บ่ได้เอามือถือไปนั่งเลยเลยไปถ่ายคลิปให้เบิ่ง เสียงดังแต่ควบควบควบนะครับ ใต้หินนะมันลบใต้หิน น้ำแห้งปะ มหสะมันนะครับผมมหเวียดนามมา โอ้ยไปดู โอ้ยเต็ม มีครบทุกปลา โอ้เอาทุกมันเนี่ย มาได้ จริง ปึ๊บ เอาจอของพี่ที เจอ ลุมปลาของแท้นะครับไอ้ทีคุณ ลึก อืม ครับผม มองเดียวครับนี่ลุมเดียวใต้โขดหิน ครับผม จับเอาจับเอาครับผมไอ้ทีนะ อ่ะ ขอไม้ก็ไปแล้วมือถือไปน้ำนะผมบริถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับไอ้ทีนะ อ่า มานมานมานโอเคครับผม กะ วันนี้นะครับผมรอครับสวัสดีครับ อืม